It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Andy James Channel นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นสลิมกันนะครับ สลิมเล่นข้างนะวันนี้ น่าจะเจอกับเทลนั่นแหละ ปะเข้าให้ โอ้โห นี่มันหอก GPS โดนไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ โปรสกิลหนึ่งก็อยู่ในป่าไว้ <coughs> โลตีธรรมดาตีเบสิกเนี่ยมันยิงทะลุอยู่แล้ว เนี่ยปลาหอกปลาแบบนี้ปุ๊บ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  เวลาปลาหอกปลาออกข้างๆครับ เราไม่ต้องปลาใส่คีบครับ เราเน้นปลาใส่คนนะ กะระยะทิศทางที่เขาจะเดินให้ดีๆ ป่าน่าจะมาจบบนนะ เนี่ยเวลาปลาให้ปลาออกข้างๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนคนโดนคีบช่างมันปลาไปก่อน ตอนนี้บวกกันนัวแล้วข้างบนนะเอ้ยข้างล่าง เดี๋ยวเราไปเคลียร์เว็บกลางให้เพื่อนก็ได้นะ เขาวุ่นวายกันอยู่ หาเงินหาเงิน เราต้องหาเงิน <coughs> ดวงตายเล่นได้อยู่ กลางหนึ่งล่างหนึ่ง แต่ไม่เห็นโลมเพราะไม่รู้โลมไปไหน แล้วเราปาหอกโดนมีโอกาสฆ่าได้อยู่นะ แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนเอามังกรปะ แวะไปแป๊บนึงนะครับ <coughs> คีปเลนช่างมันมาเอามังกรก่อน ไม่โดนว่ะ ไม่เอาดีกว่าคลิปชนป้อมละ ต้องได้ดวงด้วยแหละอ่ะโอเคแลกกันไปโอ้โหผมได้ double buff อ่ะมา <coughs> แล้วใคร off เวเลสโลมเหรอ ปะเขาให้หอก GPS <laughs> โอ้ย นี่มันหอก GPS นะครับ ปะเข้าให้อีกหนึ่งดอกโบโบโบแตก เปิดหัวร้อนตีป้อมเลยครับปาหอกไปทางขวาหนึ่งครั้งเผื่อด้วงมา เคสวย ปะ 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 ผมไม่เอานะให้เข้าไปเนี่ยช่วยเขาตีเฉย เดี๋ยวต่าง ป่าเขาจะน้อย มันจะไม่ดีนะเขาจะเดินเกมลำบาก ฟิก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 แล้ว อันตีมีอยู่ปาก ตอนนี้ต้องเอาเลนบนนะ แครี่เขาจะเล่นยากๆครับ จะช่วยเพื่อนตีมังกรก่อน แล้วมาเลนบนหน่อยเพื่อน โอ้โหด้วงหายนะถอยดีกว่า ลมมาอยู่เปิดหัวร้อนตีป้อมเลยครับ ปาหอกไปทางขวาหนึ่งครั้ง ถอยเพื่อนถอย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  อันติ2 วิ <coughs> ไปแล้วเราก็เดินของเราเรื่อยๆครับ โอเค เห็นตำแหน่งของทุกตัวแล้วตอนนี้ ฟุบ ปะเขาให้หอก GPS ครับนี่ไงบินหัวไปอีกหนึ่ง ต้องไปกลับไปดูบนว่ะ มันไม่มีคนดูให้นะแต่ก่อนอื่นดูกลางก่อนครับ ด้วงอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงตีบับบ้านเราอยู่ โอ้โหสดจัดว่ะ เกิดแล้วเกิดแล้ว เดี๋ยวตรงไปเล่น เล่นล่างแล้วกันเนาะ ไปเอาป้อมล่างให้เพื่อนนะครับ โอ้โหด้วงมาอีก เห็นอยู่แล้วบินมาเมื่อกี้ มาผมเงินช้าตอนเนี้ย เงินน้อยมากเลยนะครับ ซื้อของผิดแป๊บนึง เราเอาฟ้าไปเลยแล้วกัน ขอรับไว้นะจ๊ะ <coughs> ข้างล่าง หมีไม่เข้าหมีน่าจะรู้ เปิดตีเลย <coughs> หัวร้อนมาแล้ว เปิดหัวร้อนตีไปอีกครับ โอ้ลิกเตอร์ไปซัดกับด้วงอยู่นะ ผมปล่อยเลนกลางเลยแล้วกัน ปล่อยเขาเล่นไป มันทะลุไปโดนเว้ย โดนใครว่าหอก โอ้โห ไม่ ถอยเพื่อนถอย เพื่อนยังไม่มาเติมไฟเลยผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยอันติก็ไม่มี จบจ้า อ้าว ชิปหายแล้วจบไม่ได้นะครับปาหกปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 โอ้ ต่างคนต่างโดนสตันนะ <laughs> โอเคครับเมื่อกี้นี้จบไม่ได้นะครับคีปหมดก่อนนะเทลเขาออกมาเคลียร์คีปก่อน ก็เลยจบไม่ได้นะ คิวเลนมามังกรหน่อยพวก อันตรายจริงเนี่ย อยู่ข้างบน3ตัว4ตัว เอามังกรอยู่ ไม่คือเรียกมามังกร น่าจะมาตั้งแต่แรกแหละ ดวงก็อยู่ในพุ่มนี้ด้วยเราต้องเดินแบบโคตรระวังอ่ะ โอ้โหนึกว่าหอกจะโดน ปลาถ้าคิดว่าตัวเองแม่นเลยเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเอาบัฟฟ้าก่อน หมีอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นหมีเลยตอนนี้ นี่ไงหมี โอ้โหโดนว่ะ <laughs> หอก เมื่อกี้โดนเต็มๆนะครับ เมื่อกี้โดนเต็มๆนะหอก โอ้ยโอ้โหโคตรเจ็บอะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงดูขอดูเลือดก่อนนะ ก่อเกิดก็ยังไม่ได้เลย โอเคก่อเกิดมาแล้ว โอ้ยแตกเทลเริ่มยิงแรงกันนั่นน่ะ ผมซื้อเคียวไว้ก่อน เก็บหมีไปได้ผมไม่เล่นสบายละทีนี้เหลือล่วงตัวเดียว อยู่ในพุ่มแล้วปาเช็คไป ฟุ๊บไม่โดนใครครับจังหวะนี้ว่าวไปหนึ่งที ระวังครับ ไม่โดนอ้าวโดนเว้ยเฮ้ย เปิดหัวร้อนตีป้อมเลยฮะ โอ้เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อน หมีมาครับ หมีมาก็ไม่น่ารอดครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ย ตัวล้วงสองตัวเล่นยากดิ skill 2นี่คือผมไม่กล้าใช้เลยอะนะ skill 2ไม่กล้าใช้เลยถ้าไม่จำเป็น นี่เทลยิงแรงมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็น carry ยืนเลนนะครับก็ใน patch นี้ก็รู้กันดีนะครับว่าเป็น assassin ซะส่วนใหญ่นะฟาร์มโอกาสน้อยมากนะครับที่จะหยิบเป็น carry มาฟาร์มนะไม่ค่อยเห็นเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะอาจจะเป็นเพราะว่า buff ของ Soul Reaver นะครับ 10% ที่มันแรงขึ้นมาตั้งแต่ patch ก่อนๆแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ assassin ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับมันก็ทำให้ assassin หลายๆตัวเนี่ยคือ burst damage ได้แรงขึ้นนะครับจาก buff ของ Soul Reaver นะที่บวกมา 10% นะครับแต่พวก carry ระยะไกลเนี่ยใช้ไม่มีผลนะแค่นั้นแหละ แล้วก็มันคือ มันโดนล้วงง่ายอ่ะ ก็เลยเขาเลยนิยมที่จะไปยืนเลนมากกว่าฟาร์มนะครับก็ไม่ค่อยเห็นละ carry ฟาร์มนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับถูกใจก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ